สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาที่สระหลังบ้านนะครับ วันนี้จะมาให้อาหารปลากันนะครับ เป็นการให้อาหารปลาจาก วัสดุในสวนของเรานะครับ เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับ ก็จะมี ข้าวสวยทานเหลือนะครับ พวกกล้วยพวกอะไรนะครับ กล้วยนี่ปลาชอบมากเลยนะครับ นี่ผักชยานะครับเพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ ผักที่มีใบแฉกลักษณะแบบนี้ปลากินหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผักชายานะครับ ใบมันสำปะหลังนะครับ <laughs> ใบมะละกอนะครับ ปลาชอบกินมากเลยนะครับ อันนี้เป็น ผมปลูกผักชายาไว้นะครับ ก็คอยเอามาให้เป็นอาหารปลานะครับ เริ่มโตแล้วนะครับเพื่อนๆมีหลายไซส์นะครับ ส่วนข้าวนะครับ แล้วก็ทำวัสดุ ที่มันลอยน้ำนะครับ เพื่อป้องกัน ข้าวตกลงก้นบ่อนะครับ ปลาก็จะสามารถตอดกินได้จาก ด้านล่างนะครับ แต่กล้วยนี้ปลาชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆรุมกันใหญ่เลยนะครับ ที่สวนปลูกกล้วยเยอะนะครับ ทั้งต้นทั้งลูกนะครับ สังเกตปลาจะชอบกิน กล้วยมากเลยนะครับ บรรยากาศ เข้าหน้าหนาวนะครับ ลมวีวีเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ